กลับเข้าสู่รายการข่าวความดีนะคะ คุณกำลังอยู่กับเราที่นี่ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็ยังเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ รวมไปถึงผู้ที่สนใจทำจิตอาสาต่างๆนะคะ ยังคงเปิดรับให้แนะนำตัวกันมาได้นะคะที่หน้าเพจของเราค่ะ Facebook slash Hero Channel ที วี นะคะ จะเป็นโครงการเล็กใหญ่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถที่จะแนะนำตัวที่สำคัญนะคะ อย่าลืมช่องทางในการติดต่อมาให้เราด้วยเพื่อที่เราจะได้เป็นพันธมิตรนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยค่ะ
ครับ สะดวกไง
ค่ะ
เวลาท่านให้เบอร์โทรมานะครับทีมงานของเราก็ฮัลโหลโทรหาท่านอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็โฟนอินก็ได้ถ้าอยู่ใกล้มาเที่ยวสตูดิโอกับเรา
ค่ะ ค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย
มาเห็นความตั้งอกตั้งใจในการสร้างทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ
Hero Channel นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความถูกต้องนะครับเครื่องหมายถูกต้องครับ
ค่ะ
มาช่วงนี้
เป็นช่วงของเราที่เอ่อ
คิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เป็นช่วงใหม่
ค่ะค่ะ
นะฮะเพื่อให้สีสันเกิดขึ้นในรายการข่าวความดี
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะทำให้กระจายเรื่องราวของความดีได้ทั่วถึงด้วย
นะ พี่เก่งก็ปิ๊งไอเดียว่าหนังสือพิมพ์มีออกมากันทุกวันวันนี้ก็มีหลากหลายฉบับหลายหัวข่าว
ค่ะ ค่ะเช้าบ้างบ่ายบ้างเนาะ
นะครับ อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
หนังสือพิมพ์อ่านแล้วนะครับบางคนก็ทิ้งเลย
ค่ะ
บางคนนำมารีไซเคิลก็ว่ากันไปแต่พบว่าปัจจุบันแล้วหนังสือพิมพ์เนี่ยเราอ่านไม่คุ้ม
ค่ะ อ่านยังไงไม่คุ้มอะคะคุณเก่ง
อ้าวก็บางท่านเนี่ยนะครับอ่านเฉพาะเอ่อ Talk of the Town
อา
อ่านเฉพาะข่าวหน้าหนึ่ง
อา ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายก็อ่านข่าวกีฬาบ้าง อะไรอย่างงี้
อะไรประมาณนั้นนะครับหน้าบันเทิงหน้ากีฬาหน้าดูดวงนะครับก็เป็นประเด็นที่เขาสนใจแล้วก็พับหนังสือพิมพ์ทิ้งไว้นะครับไม่มีใครเหลียวแลนะครับบางทีก็ทิ้งไปเป็นถุงกล้วยแขกอะไรบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่เราพบว่านะครับหนังสือพิมพ์ที่คุณอ่านนั้นมีอยู่หน้าหนึ่งครับที่น่าสนใจมากแล้วก็เข้ากับรายการของเรามาก
เป็นข่าวอะไรเป็นเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสกู๊ป
อ๋อ นะคะ เลยเป็นที่มาของ
สกู๊ปสกู๊ปนะ นะ
ช่วงนี้หรือเปล่าคะ?
ใช่แล้วครับคือผมก็ตั้งชื่อช่วงเท่าที่นึกออกตอนนี้นะฮะว่า
เป็นช่วง
ช่วงกระดานข่าวความดีนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าตัดแปะความดี
<chuckles> ช่วงนี้เป็นยังไง ทำอะไรยังไงบ้างคะพี่เก่ง
กลัวจะทำกราฟิกยากนะฮะ
ก็เลยเป็นอย่างงี้
เป็นกระดานข่าวความดีคอนเซปต์คืออย่างนี้ครับทีมงานของเรานะครับทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ
Hero Channel นะครับเรามีทีมงานนับรวมแล้วนะครับรวมคุณพี่แม่บ้านด้วยด้วยเนี่ยก็ประมาณ
ทั้งสิ้นแล้ว
ยี่สิบกว่าท่าน
ค่ะ
ไม่เพียงพอครับต่อการที่จะไปตามหาเรื่องราวดีๆจากทั่วโลกทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือนะอย่าเรียกว่าเชิญชวนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอความช่วยเหลืออย่างท่านผู้ชมครับเราอยากให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกรุณานะครับ สำรวจหนังสือพิมพ์ที่บ้านหรือที่ทำงานของท่านนะครับเปิดอ่านดูนะครับถ้าหากว่าเป็นหนังสือพิมพ์เก่านะ
ค่ะ อา กำลังจะถามพอดีเลย
กำลังจะทิ้งแล้วคือหนังสือพิมพ์ใหม่อย่าเพิ่งไปตัดนะฮะ
ค่ะ อ่านก่อน
เดี๋ยวเขาจะตีมือเอานะครับนะฮะแล้วมันจะรุ่งริ่งนะครับอ่านไม่สะดวกนะครับถ้าเป็นหนังสือพิมพ์เก่าก่อนจะทิ้งนะสำรวจนิดนึงว่ามีสกรูปนะครับหรือว่าบทความดี
<chuckles> ค่ะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความด
ๆเรื่องดีๆนะครับยกตัวอย่างนะครับวันนี้ตัดมาให้บางส่วนนะครับไปดู
ี ค่ะ เป็นเรื่องอะไรคะ?
ไปดูกันว่านี่ทีมงานของเรานะครับตัดมามีข่าวอะไรบ้างถ้าเป็นแนวนิโทนนี้ก็มาได้เลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องนี้ครับอ่านออกเสียงว่า สลีปิงใจแก้วกว้างปั้นละอ่อนล้านนา
โอ้โฮ เป็นชื่อสกูปที่น่าสนใจมากเป็น
อ่านปุ๊บรู้เลยว่าเป็นสำเนียงทางเหนือ
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวสดเยาวชนนะครับเป็นเรื่องของการสืบสานโดยที่พ่อครูอานนท์แล้วก็ลูกศิษย์ตัวน้อยเนี่ยนะครับดูจากภาพนะยังไม่ต้องอ่านเนื้อข่าวนะครับดูแล้วพอจะประมาณการนะครับคาดคะเนว่าเรื่องราวก็คงจะเชิญชวนน้องๆหนูๆเนี่ยนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาเรียนรู้เนี่ยนะครับอย่างเช่นการตีกลองสะบัดชัย
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าการ สืบสานภูมิปัญญาล้านนาการละเล่น บะข่างโว่หรือว่าลูกข่างแสนสนุกเนี่ยนะฮะที่กำลังจะสูญหายอันเป็นการละเล่นแบบเก่าก่อน
ค่ะ คือของเป็น เอ่อ ส วัฒนธรรมของทางภาคเหนือ
ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาสืบสานเอาไว้นะครับเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้เรียนรู้กันไปนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นความดีในการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับแบบนี้ตัดส่งมานะ
ค่ะ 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 ส่งมาแปะบนกระดานได้
หรือว่าจะเป็นนะฮะนี่ยังไม่อ่านเนื้อข่าววันนี้ให้เห็นก่อนว่า
ค่ะ ภาพรวม
เราต้องการแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
หรือเรื่องนี้นะครับสุขใจงานเพื่อช้าง นะครับโดยทางด้านผู้ที่เป็นผู้นำโปรเจกต์นี้คือคุณกัญจนาศิลปะอาชานามสกุลคุ้นๆนะฮะ นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อคุณ
เป็นคุณ คุณลูกนา
ลูกนานะครับเป็นอดีตสสแล้วก็รัฐมนตรีจากพรรคชาติไทยนะครับนะฮะท่านก็นี่มาช่วยเหลือสังคมนะครับโดยการที่ทำงานช่วยเหลือช้างนะครับแบบนี้เป็นความดีในด้านของการทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือดูแลช้างเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่หายาก
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่ช้างล้มเนี่ยเราจะรู้สึกสลดหดหู่ไปด้วยเป็นไหม
อืม ค่ะ เป็นค่ะ เป็นรู้สึกนะ
นะ อ่าหรือว่าจะเป็นนะครับนี่ฮะสร้างบ้านใหม่ให้น้องเจมส์น้องเจมส์เป็นใครฮะ
น้องเจมส์เป็นเอ่อ
ดารา
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมีข่าวว่า
ฮะ อ๋อ
น้องเขาหนีเรียน
ครับ
ตอนช่วงกลางวันน่ะค่ะแล้วก็คุณครูตามไปพืบนะคะก็คือปรากฏว่าน้องเขาไปป้อนข้าวคุณพ่อคุณแม่
อ มนะฮะ ครับอืม
อยู่ที่บ้าน
คือเป็นเด็กดีว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญูกตเวทีนะครับดูแลคุณแม่ด้วยแล้วก็เรียนหนังสือรับผิดชอบสองด้านสามด้านทั้งด้านครอบครัวแล้วก็ด้านตัวเองนะครับวันนี้มีบ้านแล้วนะครับสร้างบ้านใหม่ให้น้องเจมส์แบบนี้ส่งมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นข่าวนี้นะครับเมื่อครูขาดแคลนนะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของการประกาศให้รู้ว่าโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่เด็กๆมาเรียนเนี่ยนะครับประมาณสองร้อยกว่าคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการ มีมีการประกาศว่าครูที่เนี่ยไม่พอ
คุณครู ค่ะ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาสอนที่นี่เพราะว่าอยู่ห่างไกลนะครับ
แล้วก็จำนวนเด็กก็เยอะนะคะคุณครูก็น้อยค่ะ
เออประมาณนั้นนะครับหรือว่าสิ้นแล้วผายนุปิงครูซอศิลปินแห่งชาติการแสดงอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวความดีนะ
ค่ะ เป็นบุคคลที่ทำความดี
คือ ถูกต้องครับท่านเป็นบุคคลที่เป็นเป็นตัวอย่างในด้านของการสืบสานวัฒนธรรมด้านของเครื่องดนตรีนะครับนะฮะก็ปัจจุบันท่านสิ้นแล้วนะครับครูครับม.บูรพาสืบสานวิถีชาวนาครับวันเหลือเพียงตำนาน
ค่ะ อืมเป็น
จากพาดหัวข่าวนี้หมายความว่า เขากลัว
ใช่ค่ะ
ว่าจะไม่มีคนทำนาบางคนบอกจะเป็นไปได้ยังไงอ้าวผมถามหน่อยวันนี้ใครทำนา
ก็ใครทำนาบ้าง
ใครทำนาคุณว่าวัยรุ่นทำนาไหม
ถ้าไม่ทำแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
อ่าต้องเป็นรุ่นไหนอ่ะ
รุ่น โอ้โฮ รุ่นคุณตาคุณยายเลยนะคะ
อายุเท่าไหร่ประมาณ
ตอนนี้ก็น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วไหมคะคุณ
อ่าต้องเอาเอาต่ำๆนะห้าสิบปีขึ้นไป
อาค่ะ
นะครับจบประถมจบมัธยมจบปริญญาตรีก็มาเรียนหนังสือในกรุงเทพก็มาเป็นเจ้าของกิจการมาทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ไปทำนา
ค่ะ ทำงานบริษัทค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ค่ะ
นะฮะอยู่อยู่ต่างจังหวัดมีที่นาก็ทำนาส่งข้าวนะมาให้กับนะ
อืม
กับลูกหลานนะครับ
เอ๊ะแล้วเท่าที่ดูนี่คือน่าจะเป็นการทำนาในรูปแบบดั้งเดิมด้วยก็คือดำด้วยมือ
อ่านี่ฮะเขาเขียนไว้บอกว่าเมื่อสังคมเปลี่ยนไปวิถีชีวิตของมนุษย์ก็เปลี่ยนไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ดียังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่มีความเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสู่สังคมออนไลน์อาจนำไปสู่ความหายนะของมนุษย์ในอนาคต
อ
แปลว่าวันืนี้นะฮะเราก็แบบใช้เทคโนโลยีนะครับวันๆก็อยู่แต่ใน
ม ค่ะ
Facebook นะฮะ
อา ออนไลน์กันไปเรื่อย
ถ้าเราเล่น Facebook แบบนี้แล้วเราก็ลืมไม่มีใครทำนาให้เราทานแล้วเราจะ
จะอยู่ยังไงใช่ไหมคะอา <chuckles>
เราจะกินอะไรฮะ นะฮะนี่ก็เป็นความดีของมบูรพานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางทีเห็นไหมคุณความดีบางทีอยู่ในกรอบเล็ก
สกูปเล็ก ๆ อา
ๆหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งข่าวร้ายโอ้โหบัลเริ่มเทิมเลยโอ้โห
ออกฟรี
ฮะ
ข่าวดีเป็นยังไงคะ?
ข่าวดีกรอบเล็ก
ข่าวดีมาออกที่เราได้
ข่าวร้ายกรอบบัลเริ่มเทิมเลย
ค่ะ
นะข่าวดีอยู่ก็กระจึงหนึ่งนะฮะ ความดีของร้านแว่นท็อปเจริญร่วมกับกรมราชองครักษ์เปิดโครงการแว่นตาเพื่อพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้
ค่ะ อืมค่ะ
สนองงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของสายตาแก่ประชาชนผู้ประสบปัญหาและผู้สูญเสียสายตาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
อ๋อ ค่ะ ก็เอาแว่นตาไปให้กับผู้ที่อยู่
นะฮะ
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเอง
อะไรประมาณนั้นอันนี้ยังไม่ลงเนื้อข่าวนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอย่างเช่นนักศึกษาวิศวะใจบุญมากครับ
ทำอะไรคะ?
ทำวีลแชร์
ก็ให้คนพิการทั่วไปเนี่ยเหรอคะ?
ไม่ใช่ให้สุนัขน้อยห้องๆนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คือน้องสุนัขเนี่ยคงจะมีปัญหาเรื่องการเดิน อันเกิดมาจากอาจจะขาขาหักขาหาย
อืม อุบัติเหตุ
บางทีขาหัก
อะไรอย่างงี้
แต่ยังห้อยอยู่
ค่ะ
หรือบางทีขาหักแล้วก็ขาหายคือขาโดนทับหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<chuckles> อะไรอย่างงั้นค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีสุนัขแบบนี้เยอะมากอ่ะผมถามจริงๆ เวลาคุณเห็นสุนัขที่แบบเขาเจ็บขา
ค่ะ
สมมติเขาใช้ขาได้แค่สองข้างด้านหน้า
สองค่ะค่ะ
แล้วขาหลังเนี่ยเขาต้องลากไปอ่ะเขาก็เดินเดินสองขาหน้าและขาหลังก็ลากไปเหมือนที่เขาเคยเรียกว่าเนี่ยสุนัขสุนัขโดนรถทับอ่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
คุณรู้สึกไง
สงสารค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตลำบากมากเลย
เนอะ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นหรือว่าเราจะมานะครับช่วยกันนะครับนี่เล่าข่าวนี้อาจจะมีคนที่มีกำลังใจบุญ
ค่ะ ค่ะสมทบทุน
แล้วก็ สมทบทุนในการสร้างนะฮะทำบุญให้เขาแล้วเขาก็สร้างวีลแชร์สุนัขนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างอยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ส่งกันมานะครับอ่ะย้ำอีกทีนะครับวิธีการคือทำไงฮะคุณวุ้นเส้น
ค่ะ ค่ะ วิธีการในส่วนของส่งมากระดานข่าวความดีของเรานะคะ
ครับ
ก็ไป เอ่อ ถ้าเกิดพบเจอข่าวในหนังสือพิมพ์นะคะ จะเป็นเก่าก็ได้ใหม่ก็ได้นะคะ
ครับ อืม
ตัดค่ะ แล้วก็ส่งมาได้นะคะ ในรายการข่าวความดีที่อยู่ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับผมส่งกันมานิดนึงนะครับเพราะว่าทีมงานของเรานะครับก็โอ้โหอ่านหนังสือพิมพ์นะฮะ
ค่ะ
รับหนังสือพิมพ์มาจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็พยายามอ่านและพยายามตัดนะครับแต่ผมเชื่อว่านอกจากหนังสือพิมพ์ส่วนกลางยังมีหนังสือพิมพ์ส่วนท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ อืมใช่แล้ว
มีหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในจังหวัดมีหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก
ค่ะ
ยังมีเยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
หนังสือพิมพ์ที่เก็บข่าวในท้องถิ่นแล้วก็เป็นข่าวดีๆ
ค่ะ
นะฮะก็อยากจะขอครับขอรับบริจาคข่าวดีๆมาเพื่อที่จะมาอ่านตรงนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยให้ความร่วมมือเนี่ยผมเชื่อว่ามีความดีอีกมากมายที่จะได้บอกเล่าผ่านรายการข่าวความดี
ค่ะ ถือว่าเป็น เอ่อ การทำกุศลอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ ในการบอกเล่าเรื่องราวความดีผ่านรายการของเรานะคะ
ครับผมเอาละครับยังมีเวลาใช่ไหมฮะเหลือเวลากี่นาทีฮะนะครับอ่านะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่
อ๋อครับ
จะบอกต่อเรื่องราวความดีนะคะ จะเป็นอย่างที่บอกไปเราต้องย้ำกันบ่อยๆ เพราะว่าเราอยากให้ความดีนะคะ หรือว่าโครงการดีๆต่างๆ เพื่อสังคมเนี่ยได้บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ผ่านรายการของเรานะคะ
ครับ
แนะนำแฟนเพจของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะทาง
ครับอ่ะเข้าไปดูเข้าไปดูนิดนึงฮะเข้าไปเที่ยวแฟนเพจนิดนึงนะครับนะครับ
อ่าเข้าไปเลย สไลด์พร้อมกันเลยก็ได้นะคะ ใครที่อยู่หน้า Facebook อยู่แล้วนะคะ
อ่า
ก็ไปคลิกไลค์กันได้เลยนะคะ Facebook
ผู้ประกาศผู้ประกาศทุกคนนะครับก็เป็นแอดมิน
ค่ะ
นะครับทีมงานของเราทุกคนทุกตำแหน่งต้องช่วยกันเป็นแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์เข้ามาแชร์ไปดูเที่ยวแฟนเพจกันนิดนึงนะครับอ่ากดดูนะครับมีคนกดไลค์ตอนนี้ถูกใจ
อืม ค่ะ เข้าไปก็เจอ
หนึ่งพั พันห้าร้อยสิบ ท่าน
ค่ะ
นะครับเห็นบรรดาบางแฟนเพจนะครับเป็นเรื่องราวแบบว่าบันเทิงนะครับบางทีก็มีแบบ สิบแปด บวกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับโอ้โหคนกดไลค์กันถาโถมเป็นล้านคน
<chuckles> อา
เราเปิดคอนเทนต์เกี่ยวกับความดีครับอยากจะขอวิงวอนและเชิญชวนแล้วก็ขอร้องครับช่วยมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ไปดูฮะคอนเทนต์ที่เราเราลงไว้นะครับอย่างเช่น
มีเรื่องอะไรบ้างคะ
อ่ะนะครับตัดไปที่หน้าเต็มเลยฮะไปดูหน้าเต็มๆกันของแฟนเพจของเรานะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพของอ่ากิจกรรมนะครับจากรายการ
อา
Event Report
ค่ะ
ก็จะมีคนจัดงานอีเวนต์นะฮะ Organizer ต่างๆนะครับที่เขาจัดงานดีๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ไปเที่ยวงานดีๆที่เขาจัดเนี่ยนะครับมาออกรายการเราเป็นรายการ
ค่ะ อืม
Event Report เดี๋ยวจะได้ชมกัน
ค่ะ ก็คึกคักมากเลยสำหรับรายการนี้นะคะ
นะครับ อ่านะฮะก็ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติเดินทางมาที่สตูดิโอของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูนะฮะเนี่ยบรรยากาศการเดินทางมานะครับท่านประธานก็นะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับเราก็จะแชร์เอาไว้ในนี้นะครับนะฮะเอ๊ะ
สนุกสนานมาก ๆ เลยในส่วนของ
อ่านะฮะเดี๋ยวจะติดตาม
Event Report
เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับผมจะได้มีนะอ่ะอย่างเช่นท่านนี้เป็นใคร
ค่ะ ท่านนี้นะคะก็เป็น เอ่อ เจ้าของ
ครับ
โดนัท เอ่อ ไอศกรีมโดนัทค่ะอา
อ่ะเนี่ยดูภาพนิดนึงฮะ
นะคะ เป็นไอศกรีมโดนัท
ท่านนี้เป็นเจ้าของไอศครีม
ไอศกรีมโดนัทค่ะ เป็นไอศกรีมเจลาโตนะคะซึ่งก็เป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าเอร็ดอร่อยเลยล่ะ
อ่า ครับ
เป็นเนื้อโดนัทผสมกับไอศกรีม
เป็นเป็นสูตรจากอิตาลี
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็คือไอศครีมเนี่ยพอวางไว้แล้วนะครับจะไม่ละลาย
อยู่ได้ สอง ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
เออเหมือนไอศครีมทั่วไปแล้วก็อร่อยมากอร่อยมากนะฮะเจ้าของกิจการก็มาออกรายการแล้วก็ชื่นชมว่าเอออยากให้มีทีวีดาวเทียมแห่งความดีแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะคนนี้เป็นใครครับ
คนนี้เป็นเจ้าของ เอ่อ Brownie Factory นะคะชื่อว่าคุณอุ๊ค่ะ
ครับ
บราวนี่อร่อยมาก
อืม
เนื้อแน่นทีเดียวเชียวนะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่อยากจะร่วมบอกต่อเรื่องราวของความดีผ่านทาง Hero Channel ค่ะ
นะ โอเค อ่ะ แล้วท่านนี้ล่ะฮะ
ท่านนี้เป็นเจ้าของร้าน Sushi House ค่ะซูชิหน้าตาดีมาก
อื ม ซูชิหน้าตาน่ารักยิ้มหวานเชียวนะครับนะ
ไม่ใช่ อันนั้นคนคุณ
อ๋อโอเคครับก็จะมารวมพลังกันแบบนี้นะฮะทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับ
ค่ะ
ยังครับยังไม่หมดนะอันนี้เป็นแค่ข่าวประชาสัมพันธ์ของเราไปดูฮะว่าเราเลือกเรื่องราวดีๆมาลงอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นข่าวนี้เราไปเจอในในเว็บไซต์ใช่ไหมใช่ไหมฮะดาบตำรวจหมานนักร้องเพื่อชีวิตลำนำเพลงเพื่อคนยากไร้มันเกี่ยวอะไรคนยากไร้ครับคือดาบตำรวจคนนี้นะชื่อว่าสิมานนท์โพสุวรรณฮะเป็นตำรวจสังกัดกลุ่มงานจราจรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เล่นดนตรีฮะยามว่างนะครับว่างจากงานก็เล่นดนตรีเพื่อการกุศลทุกค่ำคืนที่ตลาดอนุสารและทุกคืนวันอาทิตย์ที่ถนนคนเดินนะฮะท่านที่ผ่านไปแถวไนท์บราซ่าหรือว่าถนนคนเดินนะก็จะแวะไปทักทายลุงดาบได้นะครับลุงดาบเขาใจดีนะครับ
เขาเล่นให้ใครฟัง ค่ะ อื มค่ะ
นะไม่มีดาบพกพานะครับชื่อว่าลุงดาบเป็นดาบตำรวจนะฮะ
<chuckles> เป็นตำแหน่งค่ะ
นะครับบางคนไปเที่ยวก็จะไปถ่ายลงถ่ายรูปนะครับที่เห็นก็คือว่าคืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยคุณลุงดาบเนี่ยนะครับจะเขียนเอาไว้เดี๋ยวนะดูในกล่อง
ว่ายังไงบ้างคะ
เนี่ยนะฮะผมก็
โอ้โฮ มีต่อแถว
นะ
คุย ขอลายเซ็นด้วยเหรอคะน่ะ?
คือ คือเวลาท่านถ่ายรูปมาอันนี้ผมขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับเวลาสมมติเราจะถ่ายรูปนี้เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับลุงดาบเนี่ยนะครับกรุณานะฮะถ่ายตรงกล่องมาด้วยนะครับถ่ายหน้าลุงดาบชัดๆนะครับเผื่อว่าโลกโซเชียลจะได้แชร์
ค่ะจะได้รู้จักกัน
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ถ่ายที่กล่องที่เห็นนะฮะที่ลุงดาบวางไว้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ่ายกล่องมาด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายเบอร์โทรลุงดาบมาด้วยเดี๋ยวเราจะได้โฟนอินลุงดาบผมดูจากเหตุการณ์ดูจากภาพข่าวเนี่ยน่าจะประมาณว่าลุงดาบไปเล่นดนตรีแล้วก็แต่งเครื่องแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติดข้อความไว้ที่กล่องว่ารายได้เนี่ยจะนำไปช่วยคนนะครับไปสมทบทุนไปทำบุญอะไรประมาณนั้นแล้วลุงดาบก็ร้องเพลงเพื่อชีวิตนะครับเพื่อคนยากไร้นะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ
ความ เสียสละนะครับ
อ๋อค่ะ
บางทีบางคนทำงานโอ้โหบอกเป็นตำรวจเนี่ยทำเฉพาะแค่หน้าที่ก็เหนื่อยแล้ว
อาค่ะ
นะฮะแต่นี่คือพอว่างจากพอเสร็จจากภารกิจงานตำรวจ
ค่ะ
นะก็ไปเป็นจิตอาสาอ่ะน้องคนนี้นี่ดังมากน้องคนนี้นะครับอ่าจำได้ไหมฮะ
อืม อาน้องคนนี้ ค่ะ
อ่าไปดูนะฮะน้องคนนี้คือใคร
เป็น เป็นน้องที่วาดแผนที่รถเมล์นะคะ ให้ผู้ใช้รถเนี่ย
เออ
เอ่อ เขาได้ใช้งานกัน
ไทยรัฐพลาดเลยนะครับอึ้งนักศึกษาวาดแผนที่รถเมล์ให้ผู้ใช้หลังขสมกไร้งบผลิต
อาก็
เรื่องขสมกจะมีงบไม่มีงบเราไม่พูดถึงเพราะเราเป็นเรื่องของข่าวดี
ค่ะ
เราไปโฟกัสที่เด็กคนนี้ครับประเด็นก็คือเด็กคนนี้น่าสนใจมากคุณวุ้นเส้นครับ เด็กคนนี้ฮะอายุสิบแปดปีอุทิศตนให้กับข้อมูลนักท่องเที่ยวครับโดยการที่ใช้มือตัวเองปากกาดินสอไม้บรรทัดเนี่ยนะครับสร้างแผนที่สายรถเมล์วาดด้วยด้วยลายมือครับให้ขสมกเนี่ยนำไปเผยแพร่นะครับหลังจากพบว่าเขาทดลองในการนั่งรถเมล์จริงทุกเส้นทางทุกสายในกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ วาดเลย โอ้โฮ <chuckles>
ลงทุนด้วยเงินตัวเองว่างปั๊บก็นั่งไปเพลิดเพลินเจริญใจจดไปวาดไปด้วยนะครับนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากได้แผนที่มานานและแบบนี้แต่ไม่มีคนทำให้ไปขอที่ไหนก็ไม่ให้ปรากฏว่าตอนนี้เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ วาดไปด้วย ค่ะ ค่ะ ทำเองเลย
แม่คุณน้องครับชื่อว่าน้องก๊อฟ นะฮะ
ค่ะ
สมวสินอุดมผล
ค่ะ
สมวสินอุดมผล นะในข่าวไม่มีเบอร์น้องก๊อฟเนี่ยประเด็นเป็นอย่างนี้นะครับเราอยากให้คุณนะถ้าเกิดว่าคุณจะช่วยเรานะครับในการที่จะให้ยกย่องน้องก๊อฟ
อืม ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็ลงเบอร์น้องก๊อฟให้นิดหนึ่งนะฮะเราจะได้โทรไปคุยกับน้องก๊อฟบ้าง
นะ หรือว่าใครที่อาจจะรู้จักเป็นการส่วนตัวเนาะ อาจจะส่งข้อมูลน้องก๊อฟมาให้เรานะคะ
อะไรประมาณนั้น นะครับอ่ะไปดูไปดูเรื่องดีๆกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยพอพอหลังจากที่เราถ่ายทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการ
ค่ะ
on air นะครับเราก็ออกอากาศในส่วนของการออนไลน์ก็จะมีการนี่ครับย้อนหลังนะฮะย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านะครับย้อนหลังให้ดูด้วยเข้าไปดูได้ครับ
ก็สามารถ เข้าไปดูได้นะคะในยูทูบก็ได้
ถูกต้องนะครับอันนี้นะครับเข้าไปดูได้นะครับ
ค่ะ
อ่านอกจากนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ลุงเหน่งนะครับลุงเหน่งนะฮะ
คุณลุงเหน่งเป็นใคร เผื่อท่านไหนพลาดเทปของเรา
ลุงเหน่งเหรอครับลุงเหน่งก็จะเป็นผู้อำนวยการสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะลุงเหน่งก็จะให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการนะครับเอาไปดู นะครับภาพเต็มๆกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นเทปแรกๆของเรานะครับออกอากาศเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
สักหน่อยหนึ่งเนาะ ค่ะ
ตัว interlude เนี่ยนะครับ title ยังเป็นของของเก่าอยู่เลยนะครับทำไม่ทันจริงๆนะครับเราเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันประมาณสักหนึ่งเดือนในการที่จะปรับเปลี่ยนสถานีจากรูปแบบรายการเดิมนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นรายการเกี่ยวกับคอนเทนต์หลากหลายนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ครับ
ค่ะ อื
ท่านประธานบริษัทนะครับท่านโกสิทธิ์พลิวันเนี่ยนะครับประธานบริษัทสตาร์ซันชัยเนี่ยนะครับท่านอนุมัติตู้มเลย
ม ค่ะ
อยากจะสร้าง Hero Channel ให้เป็นสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
คือเป็นคอนเซปต์แบบนี้เลยอะนะคะ
แบบนี้เลยครับเราก็เปิดรายการขึ้นมารายการนี้คือเป็นภาพจากรายการนะฮะ
ค่ะ
จากรายการชื่อว่าข่าวความดีนะครับก็สัมภาษณ์คุณลุงเหน่งนะฮะ
ค่ะ
คุณลุงเหน่งก็จะเล่าให้ฟังครับว่ารายการข่าวความดีนะครับจะเป็นเนื้อหารายการเกี่ยวกับอะไรอย่างไรนะฮะเราก็สัมภาษณ์คุณลุงเหน่งนะแต่หลักใหญ่ใจความผมชอบอย่างหนึ่งไปดูภาพนิดหนึ่งนะฮะคุณลุงเหน่งบอกว่าวันนี้ครับ
ค่ะ
เออผมลุงเหน่งเนี่ยนะครับลุงเหน่งก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยสุภาษิตที่บอกว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ?
นะฮะ ต้องเปลี่ยนแปลงบอกว่าทำดีให้โดดเด่นแล้วจะพ้นภัยนะฮะคุณพิชัยลักษณ์ชัยวงศ์ผู้ในการสถานี
อืมค่ะ
Hero Channel ครับจิตอาสามาสามสิบปีนะคนนี้นะ
ค่ะ โอ้โฮ ถือว่ายาวนานมากนะคะ
อ่า
สามสิบปีนี้
ยาวนานมากครับเอาละครับเรื่องราวของความดีที่เราหยิบยกมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณไปยังทุกๆแหล่งข่าว
ค่ะ
นะครับเราขออนุญาตนะครับในการเลือกนะคอนเทนต์ดีๆข่าวดีๆมานำเสนอผ่านรายการนี้
ค่ะ
ข่าวความดีพักสักครู่นะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
เดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้ากับรายการนี้ทีวีดาวเทียมแห่งความดีในรายการ
Hero Channel
อ่ะ Hero Channel ในรายการข่าวความดีครับ
ค่ะ